มาดี นี่มันเทพบ่อแล้วนะครับ มาดิครับติดห่างด้วย มา มาดี <laughs> เอาดิตีเลยนี่นะ นะครับ หมดยัง บอกแล้วปลาเยอะขนาดนี้เกาะกระโตนนะครับถ้าจะเอาหนุก หมด ไม่หมดว่ะเจม <laughs> ไม่หมดว่ะ ถ้าสาย PE ใหญ่ๆนะมึงกูจะสับให้กลับมาไม่มีทางได้ไปเลยล่ะบอกเลย เกี่ยวหลังว่ะ อัดวะล่ะ หมดยังหมดหมด หมด หมดไม่หมด พอคืนทุนให้กูบ้างเถอะเพื่อน ไม่ไปว่ะเอ้ยหมดว่ะ เออเจม ไม่หมดว่ะ นี่เจมเนี่ยฝูงมันอยู่นี่ มีกระดี่คิงฟอกไหม ยืมเชี่ยเลยกูมีตัวเดียว มาดีสาย PE 0.6 0.5 มา46เนี่ย ปลาไซนี้มันต้องอย่างนี้แหละครับมาเลยไอ้รุ่นมาดีเอ้ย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  สู้นะ มาดี ท่าใหม่ <laughs> มาดี ท่าใหม่ครับ สายธรรมชาติเจอปลาบ่อนี่กูชอบเลยหวานเจี๊ยบ นานๆเอาทีนะ เอ้ยมาดีเพื่อนมาดีมาดีครับอบอบ มันครับนี่ครับ action คัน นะครับดูครับ มาดิเอ้ยเอ้ย
เล่นได้
ฮะ งงดิ งงครับเขามันเล่นปลาหาอะไรมานะเขางงนะเนี่ย มันเป็นสูตรของทางร้านนะครับ มาดิ มาดิครับ P2ครับยังไม่ยอมนะครับ มาดิครับ ปิดหมดไม่ได้นะครับ มันจะขาดนะ คือเหยื่อผมชี้ได้เหยื่อไม่ใช่เสียยายแล้วคือเหยื่อมัน เหลือตัวเดียวเรื่องของเรื่องน่ะ ถ้ามีปิดหมดมันเหลือตัวเดียว มึงให้กูไปดักรองเนี่ยเพื่อน กูจัดให้มึงได้หมดเลยนะ เฮ้ย เอายิง แจกมึงได้หมดเลยมา เฮ้ยไม่นะ ฮะ ดี ดี โอ้โหปลา โอ้โหตัวเริ่มเลย นี่ครับ เข้าถึงพิชิตมัน ได้เหนื่อยนะครับเงี้ย หมดก็คืนให้กูบ้างเถอะกำไรเนี่ย มาดิ เจ๊มาเอากระดี่กูมา มีตัวนึงอยู่เป็นตัวแต่ไม่ใช่คิงฟอกนะ ยอมมึงเถอะ ยอมครับ ยอม สายเล็กมากนะ ยอม โอ้ยไม่ยอมครับมันไม่ยอม มันไม่ยอมครับ มันไม่ยอม เฮ้ยแล้วเราจะปาขึ้นไงวะเพื่อน
ว่า gripper ดิ
มึงต้องจับไปจับหางกูเพื่อน มันเป็น ปลาแบบที่ผมจะได้ถ่ายรูปแรกๆเลยเพื่อน
เกี่ยว
<laughs> เนี่ยมึงจะเอากี่ตัวจะเยอะน่ะ เอาดิเจม ทำงานดีๆเพื่อนกูถ่ายวิดีโอไว้หมดเลยมึงไม่ทำงานให้กูนะกูฟ้องเลยอะ ไม่หลุดแล้วไงก็ไม่หลุดเอ้า
นี่มันอะไรเนี่ยไม่กว่า เออ จับห่างเลย
เอากูให้มึงจับ ระวังดูเบ็ดด้วย เนี่ย เอา gripper ไว้ล่ะ
ไปตรงนั้นได้ไหม
ได้เนี่ยเอาก้มลงไป
จานนี้เนี่ย
<laughs> จับแน่นๆนะระวังมันไหลลงมาถึงตัวเบ็ดถ้ามันตะบัดแบบบ่อยมือเลย ไม่ต้องเสียดายมัน เฮ้ยตัวเบ็ดไม่คนละทางกันไม่โดน โอ้โห ไงล่ะครับพี่น้องพระ โอ้โหฉลาม ไอ้ลาม
หนักชิบหาย
ไอ้ลาม อ้าว
กล่องห่างเฉย
เดี๋ยวดิ ไอ้ลามนะ